ดูหนังโป๊อะไรอ่ะจากบูรพาวิถี
อืม
ลงมาสู่เลียบทางด่วน
วิภาวดีรังสิต
วิภาวดีรังสิตเข้าไปฝึกซ้อมทันที เฮียงั้นผมกลับเลยนะผมไปเอาบอลเมื่อไหร่เนี่ยคนโห่ตลอดผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ยิงได้นะเดี๋ยววิ่งดีใจแม่งเลยสุดท้ายก็ยิงเข้าผมก็เลยหมั่นไส้ผมวิ่งดีใจเลยหลังประตูผมว่าอีกอย่างหนึ่งเรื่องน่าจะเป็นเรื่องของความอดทนอะ
<laughs> อืม
ความอดทนที่จะรับสภาพให้ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในรอบๆตัวเราอะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าการเซ็นสัญญาบางทีมันไม่มีความหมายไง
อืม
สมมติเซ็นสัญญา3ปีทำได้2เกมเขาไม่พอใจเขาปลดแล้วพอปลดเสร็จปกติแล้วตามกฎกติกาคือเขาต้องจ่ายค่าชดเชยที่เหลือ
ค่าชดเชยอืม
เขาก็ไม่จ่ายจ่ายแค่ 2-3 เดือนแล้วก็แค่นี้แล้วก็ขู่นู่นนั่นอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่า <laughs> โยโย่โย่
<laughs> ดันโยดันโย
สวัสดีทุกคนครับ พบกันอีกครั้งหนึงนะกับ10คำถามถามลีซอนะครับอันนี้เป็น EP ที่2นะครับผม EP แรกก็ล้นหลามมากขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาแล้วก็ไปชมไปฟังอะไรต่างๆนานานะฮะก็ขอบคุณมากๆโอ๊ย ไอ้กุ๊กกิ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 ๊กอะไรเนี่ยง่วงง่วงอยู่ด้วยมันเข้ากล้องไมค์มันอยู่ตรงนั้น
ฝากคำถามรีซอร์มาเต็มเลย
เนาะ อ๋อก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยววันนี้มีอะไรอีก10คำถามก็ผมจะตอบให้ทั้งหมดนะฮะ
ตอบทุกคำถาม
ตอบทุกคำถาม
เหมือนเดิม
ครับผม
อ่ะโอเค
ถามอะไรมาตอบหมด
คำถามที่หนึ่งพี่ลีซอร์เคยจะย้ายไปอยุธยาใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมสัมผัสมือเรียบร้อยคุยกับโค้ชใหม่เรียบร้อยแล้วไปคุยที่กกท.วันนั้นผมไปซ้อมมวยกับพี่มนัสบุญจำนงเขาก็มาหาผมก็คุยเรียบร้อยแล้วสุดท้ายเนี่ยเหมือนไม่ลงตัวเพราะว่าชลบุรีเองก็อยากได้กองหน้าเกาหลีที่มาอยู่ตรงเนี้ย
อืม อ่า ยูบยองซู
ยูบยองซูด้วยคือเหมือนจะแลกกัน
อ๋อเขาตอนนั้นเขาอยู่อยุธยา
ใช่เขาจะแลกกันแต่ว่ายูบยองซูตอนนั้นคือเป็นเหมือนดาวซัลโวของทีมอ่ะเขาก็เลยไม่อยากปล่อยออกมาก็เลยดีลก็เลยล่มไป
อืม ปล่อย อ๋อมันมีเงื่อนไขอยู่ในนั้น
มันมีเงื่อนงำอยู่
อืม
แล้วผมก็พอดีตอนนั้นผมก็คุยกับพี่อ้นด้วยพอดี
อืม
คุยกับพี่อ้นพอดีว่าไอ้พี่อ้นก็บอกเอ้ยก็มาได้อะไรเงี้ยมาคุยกันพี่อ้นกับพี่บอลเขาสนิทกันเนี่ย
อืม อ่า
ก็เลยคุยกันแล้วก็ได้ข้อตกลงที่ลงตัวผมก็เลย
ก็เลยปล่อยยืมไปที่โปลิศเทโร
เลี้ยวกลับจากบูรพาวิถี
อืม
ลงมาสู่เลียบทางด่วน วิภาวดีรังสิตเข้าไปฝึกซ้อมทันที
วิภาวดีรังสิต
เฮียงั้นผมกลับเลยนะผมไม่ไปชลบุรีนะผมซ้อมเทโรนะมึงไม่ต้องไปละพี่คุยกับบอลเรียบร้อยปุ๊บฟลุ๊บเลี้ยวกลับเลย
<laughs> อันนี้คือเลี้ยวกลับจริงๆใช่ไหมไม่ใช่เป็นคำพูดนะ
เลี้ยวจริงๆ ผมกำลังจะกลับไปซ้อมกับที่ชลบุรีรู้สึกเหมือนวันแรกของการกลับมาจากช่วงนั้นมันกลางฤดูกาล pre-season เอ้ยไม่ใช่กลาง
อืมอืม
pre-season หมายถึงว่าพักเบรกกันเริ่มเลข 2 ขับไปแล้วปุ๊บวกเลยงั้นซ้อมนี่เลยก็เรียบร้อยเขาคุยเรียบร้อย
พักเล็กพักเล็กอืม คำถามที่สองตอนยิงแมนยูได้รู้สึกยังไงเพราะตอนแรกเห็นบอกว่ายิงได้จะไม่ดีใจ
ครับ รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกหมั่นไส้แฟนบอลไทยด้วย ผมบอกตรงผมพูดตรงผมกล้าพูดเลยผมรู้สึกจริงตอนแรกเนี่ยผมบอกว่าผมจะไม่ยิงเข้าจะไม่ดีใจฮะ
อ่า
แล้วผมเริ่มเกมเนี่ยคนก็เริ่มด่าแล้วคำพูดผมแล้วคนก็โห่ตั้งแต่ผมได้บอลครั้งแรกเริ่มประกาศชื่อผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่างั้นผมลองวิ่งไปเอาบอลทุกที่ดิผมไปเอาบอลเมื่อไหร่เนี่ยคนโห่ตลอดผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ยิงได้นะเดี๋ยววิ่งดีใจมากเลยสุดท้ายก็ยิงเข้าผมก็เลยหมั่นไส้ผมวิ่งดีใจเลยหลังประตูปุ๊บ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 แล้วก็ทำท่าสับสับสับอย่างเงี้ย
อืม อ่า
คนก็โห่กว่าเดิมอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยก็ผมมาไปรู้ว่าโอเคมันอาจจะมีคนที่ไม่ชอบผมจริงๆแต่ว่าคน
อืม
หลายหลายคนเนี่ยที่ผมได้ยินมาคือเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบแต่ว่าเขาเหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไรมันเป็นอุปทานหมู่อ่ะ
ทำตาม
คือฟุตบอลนั้นมันเงียบมากไงเพราะทุกคนก็มาดูซูเปอร์สตาร์ฮะมาดูเฟอร์ดินานด์มาดูแลนกิ๊กอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้มีไม่ได้ร้องเพลงเชียร์มาดูเฉยๆพอมันเริ่มมีโห่คนโห่ผมอ่ะมันก็เลยโห่ตามๆกันเลยอุปทานหมู่เนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็เป็นสีสันอีกอันหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่เป็นไรผมก็สะใจผมได้แบบอะไรอะได้อะไรเขาเรียกว่าเป็นได้เป็นนักบอลประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยอ่ะที่ยิงพาทีมไทยชนะแมนยูได้
อ่า อืม อืม ยุคเดวิดมอย
ยุคเดวิดมอยแล้วก็เหมือนได้เอาคืนแฟนบอลที่โห่ผมในการยิงประตูแมนยูเอาดิ
อืม อันนี้คือพูดเต็มๆเลยว่าเอาคืน
เอาคืน
อ่า
วิ่งดีใจแม่งเลย <laughs>
<laughs> จนดันโยงอน
ดันโยงอนมึงไม่สนใจกูเลยกูส่งให้มึงยิงมึงไม่ดีใจกับกูเลยเยี่ยมึงนี่เหี้ยมากเลย
จุดต่ำสุดกับจุดสูงสุดในชีวิตในการเล่นฟุตบอลของลีซอ
จุดต่ำสุดเหรอมันมีเหรอไม่มีจุดต่ำสุดในชีวิตผมคือผมผ่านขึ้นมาผมก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนอกจากว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้ขึ้นมันอาจจะอยู่ระดับนี้มันไม่เคยแบบอยู่ๆร่วงมาแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ไม่มีมันเป็น step step ขึ้นไปหมดเพราะว่าคือไม่ได้ว่าผมไม่ได้จะแบบว่ามาคุยหรือมาอะไรแต่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนทำอะไรแล้วผมทุ่มเทสุดหัวใจอ่ะผมให้ 100% ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนมันก็อาจจะเป็นแบบสิ่งที่มันเขาตอบกลับมาเหมือนกับตอบแทนกลับมาให้ผมด้วยกันที่แบบว่าผมไม่เคยมีช่วงที่แบบตกต่ำถ้าสมมติตกต่ำเหรอมันไม่ใช่ตกต่ำแต่ว่าอาจจะมีช่วงนึงที่รู้สึก down มากๆอย่างเช่นแบบช่วง
โดนด่าเยอะ
ตีเกมที่เวียดนามที่ฟิลิปปินส์
ที่ไม่ได้ลง
ที่ลงแต่ว่ายิงไม่ได้เลยรอบแรกแล้วก็โดนคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากแล้วตอนนั้นรู้สึก
อ๋อ อืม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 
fail ที่แบบว่าทำไมต้องด่าทำไมนู่นนั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือแบบได้ปรับทุกข์กับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยแล้วก็กลับมารอบรองรอบชิงก็
ก็ยิงเยอะ
ยิง5ลูกเป็น
อืมดาวซันโวเลย
ดาวซัลโวร่วมอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นช่วงที่แบบแค่เป็นช่วงแบบนั้นแต่ไม่ใช่แบบในอาชีพแล้วมันมาตกแบบ
อืมอืม
อะไรเงี้ยมันไม่เคยมีขนาดนั้นถ้าสูงที่สุดเหรอสูงสุดก็น่าจะเป็นช่วงแบบ ผมชอบช่วงที่ไปคริสตัลพาเลซอ่ะผมรู้สึกว่ามันแบบมันสนุกอ่ะแล้วมันก็ได้อยู่ใน moment ของฟุตบอลอาชีพจริงๆถึงแม้ว่าเรายังไม่เล่นชุดใหญ่นะแค่เยาวชนแต่ว่าได้ไปเห็นวัฒนธรรมฟุตบอลของบอลพรีเมียร์ลีกจริงๆที่เป็นบอลอังกฤษจริงๆใน
จริง
moment ใน feeling นั้นจริงๆว่าวิธีการในและนอกสนามเขาเป็นยังไงการทำทีมโครงสร้างเขารายละเอียดทุกอย่างมันเห็นหมดรู้สึกว่าตอนนั้นแบบมันเป็นช่วงที่แบบชีวิตแบบคุ้มค่ามากแล้วก็รู้สึกว่ามันสูงมากอะไรเงี้ย
ๆอืม อืมโอเค
ครับผม
คำถามที่สี่อะไรคือแรงบันดาลใจของพี่ครับ ที่ทำให้พี่อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่นักฟุตบอลอาชีพควรจะต้องมี
แรงบันดาลใจผมเนี่ยไม่ได้ยากเลยผมแค่รู้สึกว่าผมอยากเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลในสนามอ่ะ22 คนอ่ะให้คนที่อยู่อัฒจันทร์หรือแฟนบอลตะโกนเรียกชื่อตะโกนเชียร์ตะโกนร้องเพลงเชียร์แค่นั้นเองตอนนั้นนะที่เริ่มเป็นจุดที่ทำให้ผมอยากมาเล่นฟุตบอลจริงจังเพราะอยากเป็นคนหนึ่งในสนามให้คนเขาเชียร์
อืม อืม
อันดับแรก2ก็คือต้องมีอะไรบ้างเหรอก็ ผมว่าก็เป็นเรื่องพวกความมุ่งมั่นมีเป้าหมายก่อนเป้าหมายว่าคุณอยากได้อะไรจาก
การเล่นฟุตบอล
การเล่นฟุตบอลไปถึงจุดไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ความมีวินัยในการแบบฝึกซ้อมทุ่มเทเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าอีกอย่างหนึ่งเรื่องน่าจะเป็นเรื่องของความอดทนอะความอดทนที่จะรับสภาพให้ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในรอบๆตัวเราอะ
อืม อืม อืม
อดทนต่อการที่จะเป็นตัวสำรอง
อืม
อดทนต่อการที่จะผลงานไม่ดีอดทนต่อการที่จะโดนแบบกระแสหรือโดนว่าโดนวิจารณ์อะไรเงี้ยคือมันต้องมีทุกอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละแล้วอดทนในการที่จะฝึกซ้อมอย่างหนักด้วยที่จะแบบทุ่มเทในการฝึกซ้อมซ้อมตัวเองด้วยซ้อมกับทีมด้วยอะไรเงี้ยมันต้องแบบไม่ใช่แค่เฉพาะรอให้โค้ชมาสอนอย่างเดียวเราก็ต้องเพิ่มเติมของตัวเราเองด้วยนะครับ
อืม อืมอืม อืม อืมคำถามที่ห้าวันแข่งพี่มีวิธีการปลุกใจตัวเองยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ห้า ดูหนังโป๊อะไรอ่ะนั่นมันไม่ใช่ปลุกใจแบบนั้น วันแข่งทำยังไงบ้างเหรอก็จริงๆมันพูดตอนนี้มันพูดยากเพราะว่าด้วยความที่พอเรามีประสบการณ์แล้วมันก็จะนึกไม่ออกแล้วว่าต้องปลุกใจเพราะมันแค่จริงๆหลักๆก็คืออาจจะมีเซตเป้าหมายว่าวันนี้ต้อง3แต้มวันนี้จะยิง2ลูกอะไรเงี้ยนั่นคือการปลุกใจให้เรา
อืมอืมอืม อืม
เล็ดแม่เลยก็ยินดีดังย่างใส่แม่งเลยที่ นั่งไข่ห้อยเลยก็ผมก็เนี่ยคือเหมือนเซตเป้าหมายไว้ว่าจะยิง2ลูกสมมุตินะยิงลูก2ลูกหรือจะแบบชนะอะไรเงี้ยมันก็เป็นเป้าหมายที่ทำให้เราเหมือนกับฮึกเหิมหน่อยเนี่ยหรือว่าที่แบบบางทีดูคลิปมาดูคลิปนักบอลระดับโลกมาวันนี้อยากจะแบบ
อืมอืมอืมอยากทำแบบนี้
ยิงแบบนี้วันนี้จะอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งหลายต่อหลายครั้งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นในสนามอะเพราะบางทีเวลาสถานการณ์จริงๆแม่งมันเสี่ยงกับการทำแบบนี้ไม่ได้อะเพราะเราไม่เคยไม่ได้ซ้อมมาก่อนอะเราแค่เห็นนะตอนนั้นเราอยากทำอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่า อ่าฮะ อืมอืม
แต่ว่าก็มันก็เป็นเหมือนกับแรงกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มีเป้าหมายอะที่จะลงไปทำในสนามอะไรครับ
โอเค
ได้
คำถามที่หก
ครับ
ทำไมพี่ไม่คิดอยากเป็นโค้ชครับ
ไม่รู้อ่ะไม่ชอบรู้สึกว่างานโค้ชมันเหมือนงานที่แบบแขวนอยู่บนเส้นด้ายบางๆเลย
อืม
คือสมมุติผมวันนี้พูดบ่อยนะเรื่องสัญญาเนี่ยโดยเฉพาะในบ้านเราอ่ะเขาไม่ได้ให้เกียรติกับโค้ชคนไทยเหมือนให้เกียรติโค้ชฝรั่งก็เลยรู้สึกว่าการเซ็นสัญญาบางทีมันไม่มีความหมายไง
อืม
สมมติเซ็นสัญญา3ปีทำได้2เกมเขาไม่พอใจเขาปลดแล้วพอปลดเสร็จปกติแล้วตามกฎกติกาคือเขาต้องจ่ายค่าชดเชยที่เหลือ
ค่าชดเชยอืม
เขาก็ไม่จ่ายไปจ่ายแค่ 2-3 เดือนแล้วก็แค่นี้แล้วก็ขู่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าจากประสบการณ์ที่เราเห็นคนอื่นๆเขาเจอมาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เรารู้สึกว่าต้องไม่ใช่เราที่จะอยู่ในสถานการณ์นั้นแน่ๆแล้วก็รู้สึกว่าการเป็นโค้ชเนี่ยถ้าเราไม่ได้รับการทำการให้สิทธิ์ในการทำงานอย่าง
อืม
100% อ่ะมันมีปัญหาแน่นอนเพราะเราจะเป็นคนหนึ่งที่เราก็เป็นคนตรงๆอยู่แล้วด้วยไงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าหลีกเลี่ยงจากแบบเหตุการณ์นั้นๆดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม
ถ้าทำงานได้ก็เป็นบริหารไปอะไรไปดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมอืมเพราะโค้ชบางคนเขาแก้ปัญหาด้วยการเซ็นปีต่อปีไม่เซ็นยาว
อ่ะมันก็เดี๋ยวมันไม่มั่นคงนึกออกป่ะสมมติว่าปีนี้เซ็นเสร็จปุ๊บปีหน้าไม่มีใครเซ็นเขาไม่เซ็นต่อไม่รู้ไปไหนตกงานอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมันยากมากก็รู้สึกว่าแบบไม่เอาดีกว่างานโค้ช
ๆอ่าอ่า คำถามที่เจ็ดครับพี่ลีซอร์มีมุมมองต่อการเล่นฟุตบอลเดินสายยังไง
ครับ มันเป็นโอกาสของคนอื่นๆ
อ่า
ที่ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพเต็มตัวเขามีสิทธิ์จะไปเล่นเพื่อหารายได้เขาหรืออยากจะมีเป็นเวทีในการโชว์ศักยภาพของเขาไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสำหรับในมุมของผมที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยฟุตบอลเดินสายเนี่ยมัน
อืมอืม อืม
ไม่สามารถที่นักฟุตบอลอาชีพจะไปเล่นได้เพราะว่ามันเรามีสังกัดเรามี ข้อสัญญาผูกมัดกับสโมสรต้นสังกัดเราว่าห้ามไปเล่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือถ้าเจ็บมาเขาไม่รับผิดชอบหรือ2ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเขาก็ไม่รับผิดชอบอะไรเงี้ยหรือถ้าเขารู้เขาก็จะแบบปรับเงินยกเลิกสัญญาก็ตกงานอีกอะไรเงี้ยซึ่งคือเราต้องรู้ในจุดที่เราอยู่อะว่าเราอยู่จุดไหน
อืม อืม ยกเลิกสัญญา อืม อืมอืม อืม
ไม่ใช่ว่าคิดจะไปเล่นก็ไปเล่นสนุกสนุกได้ซึ่งบางทีมันมีผลกระทบกลับมาเนี่ยมันได้ไม่คุ้มเสียอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าการเราไปเล่นบอลเดินสายเนี่ยการที่เราเป็นนักบอลอาชีพอะเล่นดีก็เสมอตัวเฮ้ยโหมึงนักบอลอาชีพนี่หว่ามันก็ดีกว่าคนอื่นๆถ้าเกิดวันไหนเราแย่หรือเล่นไม่ดีหรือแพ้เขาจะบูลลี่เฮ้ยนักบอลอาชีพมึงเล่นได้แค่นี้เหรอ
อืม อืม
คือมันไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์อะไรกับเราอะที่เราจะต้องไปเล่น
อืม อืมอืม
ถ้าเราเป็นนักบอลอาชีพนะแต่ส่วนทัวร์นาเมนต์เขาจัดเนี่ยใครที่แบบไม่ใช่บอลอาชีพเป็นนักบอลแบบอาจจะเป็นสมัครเล่นอ่ะก็ไปเล่นได้เต็มที่เลยอันนั้นก็เป็นอีกเวทีนึงให้คุณได้โชว์ความสามารถหลังๆมันมีไลฟ์สดด้วยอะไรด้วยผมรู้สึกว่ามันเงินรางวัลมันเยอะด้วยมันน่าสนใจก็ทุกคนก็ไปร่วมสนุกกันได้แต่สำหรับนักบอลอาชีพสำหรับผมอ่ะผมคิดว่าไม่เหมาะไม่ควรที่จะไปเล่นครับ
อืมอืม อืม อ่าใช่ อ่ะแล้วตอนนี้ลีซอร์เลิกแล้วถ้าสมมติมีคนชวนไปเล่นไปไหม
ก็ไม่ไปผมไม่ได้อยากเล่นฟุตบอลแบบจริงจังแล้วอะ
อืม
ถ้าไปมันก็ต้องแบบต้องเอาชนะต้องไป
โอ้แล้วโหดนะ
แข่งแล้วแบบมันเสี่ยง
จากภาพที่เราเห็นนะ
มันเสี่ยงต่อการโดนเตะโดนอะไรเงี้ยแล้วผมสไตล์ผมอะ
อืม
สไตล์แบบลีซอร์กวนตีนเหรอแอคเหรอเหี้ยเล่นแม่งเลยสัส
ก็คือเป็นเป้าแน่นอน
โดนอะคือผมเลยคิดว่าไม่เอาดีกว่าอยู่เฉยๆดีกว่า ไม่เอาตัวเองไปเสี่ยง ดีสุดทำงานวงการบันเทิงอะไรไปทำ YouTube อะไรเงี้ยสบายๆร้องเพลง
<laughs> ร้องเพลงร้องเพลง
สิ่งที่เอ้ยไม่ใช่เพลงนี้ดีกว่าเหี้ย
ถามพี่ลีซอครับกองหน้าทีมชาติไทยที่เคยเล่นด้วยกันแล้วคิดว่าเข้าขากันมากที่สุดคือใครในทีมชาตินะ
ทีมชาติไทยเหรอพี่ซิโก้เนี่ยเล่นด้วยกันแต่ไม่ค่อยส่งให้กู <laughs> พี่ซิโก้เขาจะชอบส่งให้พี่แบนมากกว่าเขาไม่ส่งให้กู
อ่าอ่าเอารุ่นเดียวกันเนี่ย
ถ้าเป็นเล่นแล้วทีมชาติก็จะเป็นมุ้ยแหละ
อืม
คือเล่นแล้วมันสอดคล้องกันดีอ่ะคือด้วยสไตล์ที่มันไม่เหมือนกัน
อืมอืม อ่า
แล้วมันทำคนละหน้าที่ไอ้มุ้ยก็เป็นคนแบบไปลิงก์บอลไปแบบคลองบอลให้เราเป็นคนวิ่ง
อ่า วิ่งทำทาง
ทำทางอะไรเงี้ยต่อก็หรือบางทีผมออกแบบบอลด้านข้างมุ้ยอยู่ในบล็อกโยนให้มุ้ยยิง
อืม
ผมอยู่ข้างในบล็อกมุ้ยออกไปส่งอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบ smooth ดีแล้วมุ้ยคนเล่นบอลแบบ sense บอลเขาเล่นบอลง่ายแล้วก็เห็นให้ตามจังหวะเขาไม่ค่อยฝืนอะไรเงี้ยใช่ก็รู้สึกสนุกดีกับมุ้ย
อืม อืม อืม
ครับผม
คำถามต่อไปเกี่ยวกับทีมชาติไทยล่าสุดเลย
ครับ ครับผมอย่าง
ได้ดูไทยเล่นกับซีเรียใช่ไหม
ดู
บางคนจะเปรียบเทียบว่าทำไมศุภชัยใจเด็ดตอนเล่นกับบุรีรัมย์เนี่ยโหโดดเด่นมาก
ครับ
แต่มาเล่นกับทีมชาติดูเงียบๆไปในมุมมองของซอมองว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะแท็กติกไหมหรือว่าเป็นเพราะอะไรทำให้แบบผลงานน้องยังไม่ชัดเจน
เทคนิคด้วยคู่แข่งด้วยเพื่อนร่วมทีมตัวเองด้วย
อืม
มันไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมที่ซ้อมกันมาทุกวันไง
อืม
หนึ่งเพื่อนร่วมทีมตัวเองเนี่ยมันเป็นเพื่อนที่มาจากหลายสโมสรซึ่งแต่ละวิธีการเล่นของแต่ละสโมสรไม่เหมือนกันคือเขาเพิ่งมารวมตัวกันไม่นานอาจจะด้วยแท็กติกใหม่ของโค้ชด้วยความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้สอดคล้องกันดีมากเหมือนในสโมสร
ไม่เหมือนกัน อยู่ที่บุรีรัมย์ศุภชัยเล่นหน้าต่ำแต่ไปอยู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เล่นหน้าเป้า
หน้าต่ำ ไม่หน้าเป้า ตำแหน่งก็คนละตำแหน่งอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างนึงก็เป็นคู่ต่อสู้ด้วยซีเรียอย่างเงี้ยเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าต้องยอมรับว่าเล่นในลีกไทยอย่างเงี้ยก็กองหลังก็อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนแบบระดับทีมชาติของชาติอื่นๆอะไรเงี้ยฮะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ผมว่ามันก็หลายๆปัจจัยแหละที่เรารู้กัน
อืมอืม อืมอืม ปกติเวลาสโมสรแข่งในเกมเหย้าหรือเกมเยือนเขาจะนัดเจอกันที่ไหนหรือไปพักกันที่โรงแรมก่อนล่วงหน้ากี่วันแล้วนั่งรถบัสมารวมกันในท้ายที่สุดครับไหน
ถ้าเล่นเป็นทีมเยือน
ทีมเยือน
เขาจะนัดเจอกันที่สมมติว่าสมมติอย่างโปลิศเทโรแล้วกันนัดเจอกันที่สนามบุญญจินดา
อืม
จอดรถไว้ที่นั่นแล้วขึ้นรถบัสไปด้วยกัน
อ่าแล้วไปนอนค้าง
แล้วไปนอนค้างที่จังหวัดนั้นๆแล้วแข่งอีกวันรุ่งขึ้นแต่ถ้าเป็นเล่นในบ้านเนี่ยก็จะต่างคนต่างมาเจอที่สนามได้เลย
อ่า อ่า อ๋อไม่ต้องเก็บตัวก่อนตอนกลางคืน
ไม่ต้องเก็บตัว โปลิศเทโรเนี่ยไม่เก็บ
อ่า
ทีมอื่นอาจจะมีเก็บก็แล้วแต่แต่ถ้าเทโรเนี่ยก็ไม่
อ่า
เกษตรศาสตร์ตอนพี่โย่งเก็บตัว
ได้เก็บ ตัวที่มอรู้เรื่องเหมือนกำลังตังเลยกำลังตังก็ไม่มีตังค์
ตังไง เราจะไปกำลังตัง
เฮ้ยกูขอเหลือคำถามสุดท้ายจะจบแล้วไอ้อย่าเพิ่งพูดได้ป่ะ
<laughs> จบ
พี่โยงรอก่อนนะพี่อย่าเพิ่งเรื่องไม่ใช่หน้าที่พี่อย่าเพิ่ง
คำถามสุดท้ายเคยคิดว่ามีนักเตะไทยคนไหนไหมที่พี่ซอคิดว่าเขาเก่งกว่าพี่ซอทำให้พี่หมั่นไส้หรือพี่ไม่อยากมีซีนขอคำตอบแบบจริงจังและต้องตอบด้วยครับปลอพี่ซอคือไอดอลของผมและแรงบันดาลใจของผม
นี่ คือคนที่จะเก่งกว่าผมเนี่ยมันไม่มีหรอกผมจะบอกให้ในประเทศเนี้ยไม่มี
ที่นั่งอยู่ก็เก่งกว่าทั้งนั้นเนี่ย
ในประเทศผมเนี่ยไม่มีผมบอกให้
อยู่เก่งกว่าทั้งนั้นเลยกับแพน
แต่ถ้าให้พูดเนี่ยผมก็จะพูดถึงวรวุฒิศรีมาคะ
ไม่อยากมาตอแหล
ซึ่งเขาเป็นแบบพี่ชายผมในทีมเทโรตอนนั้นสมัยที่ผมกลับมาเนี่ยคือเขาเรียกว่าการจบสกอร์เนี่ย 100% มึงไปวิ่งมามึงโยนมาให้กูมึงไม่ต้องเล็งมึงโยนลอยๆมาเดี๋ยวกูทำเอง
อ่า อ่า
คือมันง่าย
อ่า
ใช่พี่โยงเขาทำได้หมด
อันนี้คือหมั่นไส้
แล้วก็หมั่นไส้ด้วยเวลาไปเที่ยวก็เดินจับตูดหญิงป๊อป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 
อ่า
<laughs> แต่ใช่เราเรียนก็หมั่นไส้เหรอมันก็ไม่ค่อยหมั่นไส้ใครนะหมั่นไส้เขาทำไมวะ
อืม อันนี้เขาถามมา
ถ้าไม่ลงเนี่ยคือหมั่นไส้ละ
เขาถามมาว่า
ถ้าไม่เอากูลงแล้วมันลงแทนกูกูหมั่นไส้ละ
มีใครที่คิดว่าเก่งแล้วก็แบบหมั่นไส้แบบอยากโอ้โหกันซีนดีกว่ามีไหม
ไม่
ไม่มีไม่มี
มีคือเรารับสภาพได้กับคนที่เก่งกว่าผมก็ไม่เคยบอกว่าผมเก่งที่สุดนะไอ้ที่ผมพูดตลกตลกก็ตลกไปแต่ว่าถ้าความจริงแล้วคือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่มีได้รับโอกาสที่ดีในหลายๆครั้ง
อืม อืมอืม อืม อืม
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุดอ่ะมันมีคนเก่งกว่าผมเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็อาจจะเป็นคนที่ผมเป็นพวกเน้นพรแสวงไงผมชอบซ้อมชอบอะไรเงี้ยมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อให้แบบให้ได้มาในสิ่งที่เราต้องการอะไรเงี้ยหลายๆคนเขาก็มีพรสวรรค์มีอะไรมาเขาก็จะเก่งกว่าผมเยอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมรับได้กับการที่ต้องเป็นตัวสำรองเราไปแข่งขันนั้นเอาเพราะเราเข้าใจว่าในทีมฟุตบอลอ่ะศูนย์หน้ามันมีแค่2คนอ่ะ
อืม อืม
ลงได้2คนหรือบางทีเล่นลงได้คนเดียวเงี้ยมันมี 3-4 คนเงี้ยมันก็ต้องแข่งขันกันอะไรเงี้ยผมรับได้ใช่ผมก็มันก็นั่งสำรองมาบ่อยตั้งแต่เริ่มอาชีพฟุตบอลเล่นกับบีซีโรเนี่ยก็นั่งสำรองพี่โย่งพี่โมพี่น้อยวิทยาหย่องเอ็นอะไรเงี้ยหลายๆคนก็สำรองมาก่อนหรือสำรองต่างชาติก็เคยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็สู้ที่จะกลับมาให้ได้อะไรเงี้ยก็มันก็เรื่องปกติของวงการฟุตบอลอยู่แล้วครับไม่มีใครที่หมั่นไส้อะไรเงี้ยไม่ชอบไม่มี
อืม แถมท้ายหนึ่งคำถาม
ครับผม
กองหลังที่ผ่านยากที่สุด
กองหลังที่ผ่านยากที่สุดสำหรับผมก็คือเจษฎาจิตสวัสดิ์
อื
พี่เจตตั้งแต่ยาสูบ
อืม
ที่เจอกันเนี่ยสมัยเล่นที่หนองจอกอ่ะเหี้ยผ่านยากชิบหายคือแข็งแรงด้วยแล้วก็ชอบดักแล้วก็คือแบบเหมือนแกจะรู้อ่านใจเราออกหมดว่าไปทางไหนทางไหนเงี้ยสุดท้ายเนี่ยถือว่าโอเคอาจจะหลบไปได้จังหวะแรกอาจจะหลบไปได้จังหวะแรกแต่ก็ไปเจอจังหวะสุดท้ายอะไรเงี้ยเขาก็ไปด่าอีกทีนึงอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าแกน่าจะเป็นคนที่ผ่านยากที่สุดใช่ครับ
อืมอ่ะจบแล้ว10คำถามวันนี้เป็นไงสมาธิดีไหม
สุดยอด ไม่ดีเลย
อ่ะดูให้ดูก่อนเพื่อนข้างๆใครบ้าง
วุ่นวายชิบเป่งเลย สมาธิไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเลยไอ้นั่นพูดไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นั่นร้องเพลงไอ้นั่นก็แก๊กแก๊กแก๊กไม่รู้
ไม่หรอกคือคำถามที่ได้มาเนี่ย มันทำให้มันตอบยาก
ไม่ยากไม่ยากหรอก
มันถามว่าลีซอร์เก่งนะทั้งประเทศเก่งกว่ามันทั้งนั้น เข้าใจปะ มันจะถาม
ทางประเทศเก่งกับผมแต่ผมเป็นคนที่ได้โอกาสในเล่นทีมชาตินะพี่โทษที
เออ
โทษทีครับโทษทีครับผมใส่เบอร์14ครับผมได้รับมอบจากวรวุฒิศรีมาคะเรียบร้อยโอเคครับ10คำถามถามลีซอก็ประมาณนี้นะฮะก็มีปนสนุกบ้างปนจริงจังบ้างก็อย่าซีเรียสนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังแล้วกัน
ฝากคำถามมาเหมือนเดิม
ก็อย่าลืมนะฮะใครอยากให้ถามอยากจะตอบอยากจะถามอะไรผมให้ผมตอบอะไรหรือพูดคุยอะไรกันก็ส่งเข้ามาได้นะคอมเมนต์ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาตอบกันใหม่นะครับผมนี่ก็ฝากไว้ด้วยกับ10คำถามถามลีซอครับ
ถามอะไร
บ๊ายบายสวัสดีครับ